จริงที่จะชมการแสดง
โอชัยยะชาชิชา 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 ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่องนักเลงและทำเก่งว่ากามคนโคราชไม่ทำเรื่องใจดำและไม่มี โอชัยยะชาชิชา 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 จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เซ็ตจะพาไปกินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดูของดีไปกินกุนเชียงและรสชาติเรื่องชื่อไปดูผ้าไหมทอมือหรือว่าจะกินผัดหมี่ขนุนน้อยนาพุทรามะม่วงคนโคราชเขาไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี โอชัยยะชาชิชา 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 จะพาไปดูเขาปั้นหม้อปั้นไหทั้งหม้อเล็กหม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มีหรืออยากจะเที่ยวเมืองเก่าโบราณเพราะเอ่ยชื่อเท่านั้นก็เป็นอันรู้ดีนั่นคือปราสาทและหินเมืองพิมายมีหินเล็กหินใหญ่อายุหลายพันปี โอชัยยะชาชิชา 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 ไปกราบย่าโมเพื่อเป็นสิริมงคลไปลอดประตูชุมพลละสามหนสามที สามทีละสามหนสามทีโบราณท่านว่าถ้าทำอย่างนั้นจะได้อยู่ด้วยกันที่โคราชนะสิถ้าใครผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกันแวะโคราชบ้านฉันจะต้อนรับอย่างดี โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชะจิชา โอชัยยะชะจิชา ไปเที่ยวโคราชบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกันดอกเด้อ ถ้าแกมาก็เจอ อาหารที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแหละ สวัสดี ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆแม่ๆอาสาสมัครคุมประพฤติกับชุดต้อนรับโคราชนะคะ ซึ่งจบไปแล้วอย่างสดสวยงดงามค่ะหนึ่งชุด
ชุดหนึ่งชุดนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยว